สบายดียามแลงๆเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหอมบั่วเลยลาวเนาะ นี่ จักหน่อยเรากลับไปฝั่งไทยเราก็สิเอาหอมบั่วเลยลาวนี่ไปปลูกนำเด้อพี่น้อง นี่ สำหรับคนที่ว่าปลูกหอมบั่วเลยยาก เบิ่งนี่พี่น้อง ผู้เฒ่าปลูกปลูกถิ่มปลูกปะ มากหลานหน่อย นี่ ปลูกถิ่มปลูกปะ ดินปลูกก็เป็นดิน เป็นดินแดงพี่น้อง เป็นดินแดงเป็นหินแห่เนาะนี่ มีมีแต่หินเด้อนี่พี่น้องนะ แต่เพิ่นก็ ปลูกเนาะหอมเลยปลูกบ่ยากจ้ะพี่น้องปลูกง่าย เอาถิ่มลงดินก็เกิด นี่ ต่อให้เฮาบ่ใส่ฝุ่นใส่หยัง เขาก็เป็นพี่น้องแต่ว่าเขาก็สิบ่ค่อยงามเนาะแต่ถ้าเฮาใส่ฝุ่นพรวนดินเขาก็สิงาม แต่สำหรับบางคนว่าปลูกหอมเลยปลูกยาก แต่สำหรับเฮาว่าหอมเลยนี่ปลูกง่ายที่สุดเลยพี่น้อง เฮาถิ่มลงดินถิ่มลงใส่เขาก็เกิดเนาะ นี่
เอาเอาผักเนาะ ถ่ายรูปผักหอมเนาะ
เออ แม่น อันนี้ อันนี้แม่เราปลูกไว้นะ แม่เพิ่นบอกว่าหอมบั่วเลยนี่ หอมบั่วเลยลาวนี่เวลาเฮาซอยใส่ลาบใส่หยังนี่ มันเขาสิบ่เป็นยางเด้พี่น้อง เขาสิบ่มียางเนาะเฮาก็พิสูจน์มาแล้วจ้ะ มันบ่มียาง มันบ่มียางเป็นเหนียวๆ นี่ ใบเขาก็สิบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ใบเขาก็สิส่ำใบ หอมแบง หอมแบงที่เขาขายตามตลาดนัดเนาะที่เขาขายตามตลาดทั่วไป หอมแบง ใบบ่ใหญ่คือหอม คือหอมเลยฝั่งไทยแต่ก็บ่ฮู้ว่า ถ้าเราเอาไปดูแลรักษาดีๆ ใบเขาสิใหญ่บ่ อันนี้ แม่เราปลูกไว้เนาะ ก็ใบบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าแตกกอดีจ้ะพี่น้อง ต้นหนึ่งต้นหนึ่งแตกกอดีอันนี้เขาบ่ได้ถอนไปขายเนาะมีคนมาถามซื้ออยู่ในสวนแต่แม่เพิ่นก็บ่ขายแม่เพิ่นเก็บไว้ให้ ให้ เฮาเนาะ ว่าเฮาสิมาแล้วเฮาสิเอาไปปลูกอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเลยเก็บไว้ให้เฮา เพิ่นเลยบ่เพิ่นเลยบ่ได้ขาย นี่ นี่ อนุรักษ์สายพันธุ์ต้นหอมบั่วเลยไว้เนาะพี่น้องนี่ อันนี้หอมบั่วเลยหัวออกแดงๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นเพิ่นปลูกบ่หลายจ้ะเพิ่นก็ปลูกพอได้แต่กิน มีคนมาถามซื้อเพิ่นก็บ่ขายนี่ นี่ ผู้ใดปลูกหอมเลยพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งเด้อว่าเวลาเราซอยใส่ลาบใส่ก้อย เวลาเราซอยใบเขานี่ ใบเขาสิเป็นเป็นยางบ่เป็นเหนียวเหนียวบ่แต่ว่าอันนี้หอม หอมบั่วเลยลาวนี่คือบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วจ้ะบ่เป็นยางเหนียวเหนียวนี่เฮาพาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะเฮาก็สิพาพี่น้องไปปลูกเลยบัดนี้ ตามไปเลยจ้ะสวนเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องกำลังถมที่ใหม่เนาะนี่นี่สวนเฮาก็มีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องอันนั้นก็กกอะโวคาโดอันนั้นก็กกอะโวคาโดเนาะนี่หอมบั่วเลยลาวเฮาปลูกมื้อเช้านี่อันนี้เฮาบ่ได้ใส่เฟืองนี่อันนี้เฮาปลูกมื้อเช้าเฮาสิพาไปปลูกแปลงใหม่อันนี้เฮาก็เตรียมตัดมาแล้วล่ะพี่น้องนี่เฮาสิปลูกใส่ล้อรถเนาะนี่มาปลูกนำกันเลยขออนุญาตตั้งกล้องเนาะพี่น้องมาปลูกนำกันเลยจ้ะนี่เด้อจ้ะพี่น้องอันนี้เฮาตัดไว้แต่เช้าแล้วเนาะเหี่ยวเหี่ยวนี่นี่หัวเขาก็สิออกแดงๆจังซี่ล่ะพี่น้องหอมบั่วเลยลาวเนาะอันนี้เฮาก็ปลูกไว้ให้แม่เฮาปลูกไว้ให้เพิ่นนี่เฮาก็ปลูกไปเลยจ้ะปลูกไปเลยเนาะหลุมละต้นก็พอพี่น้องเฮามีต้นพันธุ์หลายเฮาอยากใส่ต้นหลุมหนึ่งต้นสองต้นก็ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องอันนี้ดินก็คือเฮาปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะเฮาเอาขี้หมูมาใส่อันนี้เฮาใส่ขี้หมูใส่ปูนขี้หมูเหี่ยวคักพี่น้องนี่หัวเขาก็สิออก ออกแดงๆเนาะปลูกไปเลย นี่พี่น้องเราปลูกเสร็จแล้วเนาะ ปลูกเสร็จแล้วรอรถหนึ่ง เดี๋ยวเราก็สิปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยว ถ้าเราสิถ่าย จนปลูกเสร็จเลยคลิปมันก็สิยาวเกินไปพี่น้อง เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จ เดี๋ยวเราปลูกเสร็จแล้วเรามาเบิ่งนำกันอีกเนาะรอบหนึ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเราก็ปลูกเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เราปลูกเสร็จรอรถเนาะพี่น้อง เราก็สิถ่ายติดตามให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปลูกเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ หอมบั่วเลยลาว